เกิดขึ้นตลอดนะครับ ไม่ว่ากี่ปีต่อกี่ปีเหมือนอาจารย์มาสอนเราเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ ก็จะมีปัญหาเนี้ยเป็นเป็น case study มาให้เรา ได้ดูแล้วก็ได้เรียนรู้นะครับ แต่เราก็มีขั้นตอนนะครับ มีขั้นตอนมีเทคนิคอะไรต่างๆนานาที่ ที่มีการพัฒนากันมาเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นตลอดนะครับ เดี๋ยวจะมีวิดีโอ ให้ดูเป็นเคสตัวอย่างนะครับ
บังบัง
บังอะ
ทำไมไม่บัง
นะครับ อย่างอย่างเคสตัวอย่างเคสนี้นะครับ เปิดเปิด นะครับ ก็จะเป็นอ่ากรณีที่ตกบ่อมะม่วงนะครับมะม่วงดอง อันนี้ผมเห็นอาจารย์ที่นำเสนอเราเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ก็รู้สึกว่าจะสองเคสนะครับ ที่เหตุการณ์เนี้ย นะครับ ลักษณะอย่างเนี้ย อันนี้ก็คือเหมือนอ่าคนงานนะครับ เข้าไป ตักไอ้มะม่วงดอง นะครับ ในในบ่อ นะครับ อันนี้อันนี้น่าจะเป็นเคส อ่า ลูกจ้างกับนายจ้างนะครับ ที่ที่ไปที่เขาไปช่วยเหลือกันแล้ว ทำให้เสียชีวิตนะครับ นี่เป็นคลิปวิดีโอนะครับ ที่ที่เกิดเหตุนะครับ อันนี้เป็นภาพ แอนิเมชันนะฮะที่ ภาพข่าวเขาได้นำเสนอไว้นะครับ อ่าเดี๋ยวคุณดีมช่วย เปิดต่อเนื่องเลยครับ
ค่ะ ก็จากวิดีโอนะคะ
ที่เป็นแบบเนี้ย
เสียงมันมีปัญหานิดนึงเนาะ ก็จากวิดีโอนะคะ ก็
แต่เราเราแต่เรามีสามคน
เจ้าของโรงงานเนี่ยเข้าไป
โย โยโย โยนี่หว่า โย
ข้างล่างในบ่อนะคะ บ่อ บ่อหมักมะม่วงนะคะ ซึ่งเข้าไปก่อนคนแรกนะคะ เพื่อลงเข้าไป ดูสิ่งที่มันผิดปกติอยู่ข้างล่างนะคะ ทีนี้พอลงไปแล้วนะคะ ทีนี้พอลงไปแล้วเนี่ยนะ คนแรกเป็นเจ้าของโรงงานนะคะ ก็มีอาการ หน้ามืดนะคะ มีอาการคล้ายๆจะเป็นลมนะคะ จากนั้นนะคะ ทาง ลูกน้องอีกสองคนเนี่ย ก็เห็นอาการไม่ดีแล้วนะคะ ก็ ดำเนินการที่จะแบบจะลงไปช่วยนะคะ ทีนี้พอลงไปช่วยก็คนที่สองเนี่ย ก็มีอาการที่ จะวูบเหมือนกันนะคะ หลังจากผ่านไปไม่กี่นาทีเนี่ย ก็ทางเจ้าของโรงงานเนี่ยก็หมดสตินะคะ แล้วทางลูกน้องอีกสองคนเนี่ยก็เห็นท่าไม่ดีแล้ว แต่คนที่สองที่ลงไปช่วยอะค่ะ ก็ดีมีอาการคล้ายๆกันเนี่ยตามมานะคะ คนที่สามที่อยู่ข้างบนเนี่ยก็เลยรีบโทรขอความช่วยเหลือนะคะ จากเหตุการณ์นี้นะคะก็มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนนะคะที่เป็นเจ้าของโรงงาน
พี่โต้ยังไม่รู้เลย
อันนี้จะบอกง่าย
นะคะ ก็อุบัติเหตุต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เกี่ยวกับที่อับอากาศก็ดีหรืออุบัติเหตุที่เกี่ยวกับงานอื่นๆนะคะ ก็ทุกอย่างเนี่ยจะต้องมีการ ป้องกันก่อนเกิดเหตุนะคะเพื่อที่จะ
แต่น้องๆกำลังใส่กันใช้งาน
ให้ ความเสี่ยงต่างๆในขั้นตอนงานเนี่ยมันลดลงแล้วก็ลดการเกิดอุบัติเหตุนะคะ
อ่า เริ่มไปยังเริ่มครับ
ค่ะซึ่งเทคนิคการชี้บ่งอันตรายนะคะก็จะมีหลายๆเทคนิคด้วยกันเนาะอย่างที่เราเคยเรียนเรียนผ่านมานะคะในส่วนของเทคนิค Job Safety Analysis เนี่ยจะเป็นการวิเคราะห์งานเพื่อความปลอดภัยนะคะเพื่อที่จะให้เราเนี่ย
ครับ
เอากิจกรรมงานที่อยู่ในโรงงานเราหรือพื้นที่ก่อสร้างเราเนี่ย
บรรยายคนสามคนอะไรเงี้ย
มาแบ่งแยกเป็นขั้นตอนนะคะซึ่ง
อะไรนะ
ขออนุญาตนะคะ
เดี๋ยวให้น้องเขาสไลด์ให้แล้วหัวหน้าจะบรรยายแล้วก็ไปทำ
ซึ่งหลักการวิเคราะห์งานเพื่อความปลอดภัยเนี่ย
ไม่ก่อนแล้วเราบรรยายว่า
นะคะก็จะอาศัยอยู่สามประการหลักอยู่สามประการนะคะอันแรกก็จะเป็นในเรื่องของการตระหนัก ของอันตรายนะคะสองก็จะเป็นการประเมินผลของอันตรายนั้นนะคะสามก็จะเป็นการหามาตรการป้องกันหรือมาตรการควบคุมนะคะ